สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับสอเกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ ก็นับถอยหลังนะครับเหลืออีกไม่กี่วันในส่วนของประเทศไทยก็จะมีพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ ในรูปแบบของพายุฤดูร้อนครับ เริ่มพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับตามโมเดลเริ่มพรุ่งนี้ แต่ว่าวันนี้ช่วงบ่ายถึงค่ำหลายพื้นที่ก็เริ่มที่จะมีในส่วนของกลุ่มฝนแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตโมเดลสถานการณ์ล่าสุดกันวันนี้นะครับ ถ้าในช่วงค่ำวันนี้โซนอีสานกับภาคเหนือบางพื้นที่ก็เริ่มที่จะมีฝนแล้วนะครับ ในขณะเดียวกันในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ ถ้าดูจากโมเดลนะครับ ในช่วงวันศุกร์ตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่ก็คือพรุ่งนี้นะครับ ก็จะเห็นนะครับ พื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ก็คือแถวจังหวัดน่านนะครับ ภาคเหนือจังหวัดน่าน แล้วก็จังหวัดพะเยา จังหวัดแพร่ แล้วก็อุตรดิตถ์นะครับ นี่คือช่วงดึกๆของคืนนี้นะครับ เริ่มเข้ามาแล้วในส่วนของกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ ในขณะที่ช่วงนี้อากาศในประเทศไทยร้อนจัดนะครับ ก็จะส่งผลทำให้เกิดลมแรงนะครับ ระวังในส่วนของลมแรงลูกเห็บตก แล้วก็ฟ้าผ่านะครับ จังหวัดน่านนะครับ เข้ามาก่อนในช่วงวันพรุ่งนี้นะครับ ถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ จังหวัดน่านจะเริ่มเห็นผลกระทบก่อนนะครับ ถ้าดูตรงนี้นะครับ แล้วก็พอช่วงประมาณเช้าๆนะครับ ก็ยังอยู่โซนภาคเหนือนะครับหกนาฬิกาเนี่ยยังคงโซนภาคเหนือนะครับ มีโอกาสเกิดฝน แล้วก็อีสานเช่นเดียวกันนะครับ เช้าเช้าเช้าพรุ่งนี้นะครับ อีสานมีลุ้นฝนนะครับแถวแถวนี้นะครับ แถวบึงกาฬนะครับ บึงกาฬแล้วก็สกลนครนครพนมบางส่วน รวมทั้งอุดรบางส่วนนะครับพรุ่งนี้มีลุ้นฝนแต่เช้านะครับ ในโซนภาคเหนือนี่ดึกๆนะครับ มีโอกาสเกิดฝนนะครับ เดี๋ยวเราอัปเดตโมเดลล่าสุดนะครับ เริ่มพรุ่งนี้ในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ นี่นะครับในช่วงสายๆโซนอีสานตอนบนนะครับ โซนทางด้านฝั่งอีสานตอนบนมีโอกาสที่จะลุ้นฝนนะครับ อีสานตอนบน อีสานตอนบนมีลุ้นฝนนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้แถวบึงกาฬนะครับ บึงกาฬนครพนม แล้วก็สกลนครรวมทั้งอุดรธานีบางส่วนนะครับพรุ่งนี้มีลุ้นฝนนะครับ นี่คือช่วงสายๆนะครับ สิบนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกาก็กระจายตัวนะครับ โซนทางด้านอีสานนะครับ ฝั่งอีสานตั้งแต่อุดรธานีนะครับ บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญนะครับ อุบลราชธานี แล้วก็จังหวัดตากฝั่งนี้นะครับ โมเดล อัปเดตโมเดลล่าสุดนี่คือช่วงสายๆนี่ภาคอีสานนะครับ มีโอกาสเจอเจอฝนก่อนนะครับ แล้วก็ในโซนทางด้านภาคใต้จะเป็นฝั่งตะวันตกนะครับ ระนองพังงากระบี่นะครับ โซนนี้นี่คือในส่วนของโมเดลล่าสุดนะครับ จะเห็นว่าโซนอีสานเริ่มจะมีฝน มาก่อนภาคเหนือนะตอนแรกคาดการณ์ภาคเหนือนะครับแล้วก็พอดูในช่วงประมาณ สิบสี่นาฬิกาก็จะเห็นครับเริ่มกระจายตัวแล้วนะครับ หลายพื้นที่ไล่มาตั้งแต่โซนทางด้านภาคเหนือนะครับ แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านนะครับ ลำปาง แล้วก็เพชรบูรณ์นะครับ ชัยภูมิเลยนะครับมาด้านอีสานนะครับแล้วก็ การ สกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษนะครับ ตราดแล้วก็จันทบุรีนะครับรวมทั้งนครราชสีมาตรงนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นจังหวัดตากนะครับจังหวัดตากจังหวัดกาญจนบุรี เพชรบุรีนะครับประจวบคีรีขันธ์ราชบุรีนะครับ แล้วก็ฝั่ง ฝั่งนี้จะเป็น ระนองพังงากระบี่ภูเก็ตตรังสงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับรวมทั้งนครศรีธรรมราช ถ้าให้ดูทิศทางในส่วนของลมที่พัดปกคลุมในช่วงนี้ท่านผู้ชมดูนะครับ ดูทิศทางลมนิดนึงนะครับเป็นสัญญาณเริ่มที่จะเข้าสู่ฤดูฝนนะครับเริ่มที่จะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุม ประเทศไทยนะครับซึ่งเป็นลมที่ ส่งสัญญาณใกล้ที่จะเข้าสู่ฤดูฝนนะครับ ก็เป็นการ ตกรับฤดูฝนนะครับในส่วนของกลุ่มฝนในช่วงรอบนี้นะครับแล้วก็น่าจะเป็นรอบที่ใหญ่แล้วก็ครอบคลุมหลายพื้นที่นะครับ สิบสี่นาฬิกาตรงนี้นะครับพอดูช่วง สิบห้า สิบหกนาฬิกา ก็ยังกระจายตัวนี้นะครับดูช่วง สิบหกนาฬิกานี้ ค่อนข้างจะกระจายตัวได้ดีนะครับในวันพรุ่งนี้ดูจากตรงนี้นะครับ หลายพื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเชียงรายนะครับพะเยาน่านลำปางบางส่วนนะครับแล้วก็ ตรงนี้จะเป็นแพร่นะครับอุตรดิตถ์ แพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยนะครับแล้วก็ อีสานก็จะเป็นอุดรธานีหนองคายนะครับ บึงกาฬสกลนครนครพนมขอนแก่นบางส่วนแล้วก็ชัยภูมิบางส่วนนะครับ ด้านตะวันออกจะเป็นมุกดาหารอำนาจเจริญนะครับยโสธรอุบลราชธานีนะครับศรีสะเกษสุรินทร์ นครราชสีมานะครับทางด้านตะวันออกจะเป็นสระแก้วฉะเชิงเทราจันทบุรีนะครับ แล้วก็ภาคกลางฝั่งนี้จะเป็นกำแพงเพชรนะครับนครสวรรค์ อุทัยธานีนะครับกาญจนบุรีแล้วก็ราชบุรีนะครับ ราชบุรีเพชรบุรีนี่คือโมเดลคาดการณ์ในส่วนของฝนนะครับ ในช่วง ประมาณ สิบสี่นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับ นี่ครับดูลักษณะการกระจายตัวของฝนแล้วก็ ทางด้านภาคใต้โซนตอนล่างนี่คือแถว หาดใหญ่ยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับตรังนครศรีธรรมราช มีโอกาสเกิดในส่วนของฝนนะครับชุดใหญ่นะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ แล้วก็ พอช่วงประมาณหัวค่ำนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกา สิบแปดนาฬิกานะครับเดี๋ยวดูช่วง สิบแปดนาฬิกา สิบแปดนาฬิกาก็ยังกระจายตัวตามจุดเดิมนะครับค่อนข้างจะแช่พอสมควรในส่วนของฝนรอบนี้นะครับ ลักษณะฝนจะเป็นฝนคล้ายในส่วนของฤดูฝนแล้วก็คือตกครอบคลุมในส่วนของพื้นที่เป็นบริเวณกว้างนะครับ เชียงใหม่แล้วก็เชียงรายพะเยาน่าน ลำปางแพร่นะอุตรดิตถ์ เลยอุดรธานีนะครับ ชัยภูมิขอนแก่นบึงกาฬ มุกดาหาร อุบลราชธานียโสธรนะครับ อำนาจเจริญศรีสะเกษสุรินทร์นครราชสีมานะครับ สระแก้วจันทบุรีตราดแล้วก็จังหวัดตากนะครับ กาญจนบุรีราชบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังนะครับสตูล สงขลายะลานราธิวาสนะครับถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้ มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับนครราชสีมา ภาคตะวันออกก็เป็นสระแก้วจันทบุรี ตราดนะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ก็จะเห็นชัดเจนครับว่า เป็นพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิด พายุฝนฟ้าคะนองในวันพรุ่งนี้นะครับเริ่มวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวดูช่วง สิบเก้านาฬิกานะครับ สิบเก้านาฬิกาก็ยังอยู่แช่อยู่จุดนี้นะครับแถวโซนภาคเหนือภาคอีสานนะครับ แถวน่านแถวอุตรดิตถ์ น่านอุตรดิตถ์เชียงรายนะครับพะเยาแพร่ แล้วก็จังหวัดเลยนะครับจังหวัดเลยสกลนครนครพนมมุกดาหารอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์ยโสธรนะครับ ขอนแก่นนครราชสีมา จังหวัด ตากนะครับกาญจนบุรีราชบุรีนะครับ แล้วก็ตรัง ตรังสตูลสงขลายะลานราธิวาสนะครับตรงนี้ สิบเก้านาฬิกานะครับก็ค่อนข้างจะกระจายตัวดีในส่วนของกลุ่มฝนนะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้นะครับ เป็นฝนต้อนรับในส่วนของฤดูฝนนะครับ แล้วก็พอดึกๆก็เริ่มที่จะหายไปนะครับดึกๆหายไปแล้วก็ในส่วนภาคใต้ยังคงมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับนี่นะครับแถว ระนองพังงากระบี่ภูเก็ตตรังนะครับฝั่งตะวันตกนี้สตูล ยังมีโอกาสเกิดในส่วนของฝนฟ้าคะนองนะครับดูจากในส่วนโมเดลตรงนี้ พรุ่งนี้หลายพื้นที่นะครับก็เตรียมรับมือฝนชุดใหญ่นะครับอาจจะเห็นตั้งแต่เช้านะครับ ถ้าดู ตั้งแต่ช่วงเช้าๆดูโมเดล พื้นที่เกิดพายุฤดูร้อนนิดหนึ่งนะครับดูโมเดล วันนี้อุณหภูมิตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอุณหภูมิน่าจะเริ่มลดลงน่าจะเริ่มคลายความร้อนได้นะเนื่องจากว่าบางพื้นที่มีเมฆเยอะนะครับ บึงกาฬนะครับบึงกาฬสกลนครนครพนมตั้งแต่เช้าเลยนะครับมีลุ้นในส่วนตรงนี้ถ้าดูโมเดลตรงนี้นะครับ แล้วก็พอช่วงเก้านาฬิกาก็จะเป็นโซนนี้นะครับแถว อุดรธานีนะครับสกลนครนครพนมบึงกาฬมุกดาหารนะครับ อาจจะมาถึงอำนาจเจริญนะครับตรงนี้แล้วก็ตราดบางส่วน นี่คือช่วงเช้าพอ สิบนาฬิกาก็ยังกระจายตัวมากขึ้นนะครับ สิบสองนาฬิกา กระจายตัวในโซนทางด้านอีสานฝั่งนี้นะครับ อุดรธานี นครพนมสกลนครมุกดาหารอุบลราชธานีนะพิษณุโลกเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็จังหวัดตราดนะครับนี่คือในส่วนของโมเดลอัปเดตล่าสุดวันนี้นะครับ ที่พรุ่งนี้เป็นต้นไปในส่วนของพายุฤดูร้อนวันนี้ช่วงบ่ายก็อาจจะมีหลายพื้นที่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวช่วงหัวค่ำจะมาอัปเดตข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ